เอาไอ้นี่ใส่นี่ด้วยนะ เอานามบัตรใส่ ลงทะเบียนมาไม่ เวลาเราไปนวดนะคะหมอเขาจะบอกว่าแต่เราหนักเราเราแบบ ไม่ได้แล้วก็เนี่ยจะใจดี เราสามารถ ไทยแลนด์นี่เป็นของฝากอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะใช่ค่ะอันนี้ก็คือ
ดีมากครับ ไทย
เทมาพร้อมครับหนึ่งสองสามครับหนึ่งสอง
เปิดงานบ่อย
ขอไว้มันเป็นคนเอง
นี่คือ
อันนี้ดอกไม้จากสวนเราเองค่ะ ไม่ต้องไปต้มอีกใช่ไหม
มาผู้ว่ามา
ทุกท่านอยู่กับดิฉันกนัทวัฒนาสุทธิวงศ์ค่ะ
ผมคณิต
พร้อมโครงสร้างพื้นฐานทันสมัยและที่พักหลากหลาย ทำให้ชลบุรีเป็นจุดหมายที่ตอบโจทย์ พร้อมต้อนรับนักท่องเที่ยวทุกสไตล์ อำนวยความสะดวกมาตรฐานครบครัน เหมาะสำหรับการพักผ่อนแบบส่วนตัว
ช่วงเวลานี้ครับผมเรามีเขาเรียกว่าการแสดงที่จะมาเติมสีสันในชื่อชุดการแสดงที่ว่า E E C Touch to Travel
Performance for all of you. So ladies and gentlemen, I give you E E C
ยังมีแดนดินทองที่สวยงามไปให้สมดังใจสักครั้งเครือข่ายท่องเที่ยวอยู่สา กรรม ตอกย้ำสามดินแดน
พร้อมแล้วนะคะ เราทุกคนพร้อมแล้วค่ะ ที่จะนำทุกท่าน
ท่านผอ.ท่องเที่ยว ขององค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับ ในปีหน้าก็จะมีความพยายามที่จะจัดให้เกิดขึ้นมาอีก เพราะงั้นปีหน้าเนี่ยจังหวัดชลบุรีเองจะเป็นเจ้าภาพ อันนี้จะเป็นโปรเจกต์ต่างๆของภาครัฐเข้ามาในขณะเดียวกัน อย่างมาก ในโดยเป้าหมายที่ทางจังหวัดทั้งสามจังหวัดได้โซนนี้ การเกิดขึ้นของการที่ทำให้ผู้ประกอบการเพื่อสร้างรายได้ในการพัฒนาประเทศของเราให้ยิ่งขึ้นไปเราคงจะได้ร่วมงานกันในต่อไปในอนาคตนะครับ
ขอเสียงให้ทุกท่านนับไปพร้อมๆกันนะครับ พร้อมนะครับ
Four,
สี่
three,
two one ขอเสียงปรบมือให้กับพิธีเปิดของเรา E E C Travel Mart
ขอขอบพระคุณท่านสื่อมวลชนทุกท่านค่ะ ที่ให้เกียรติมาช่วยกัน ระยองนะคะ เซตที่สองค่ะเรียนเชิญเพิ่มเติมด้านบนเวทีนะคะเรียนเชิญทุกท่านอยู่ด้านบนนะคะ
รู้ยิ้มกว้างๆใช่ไหมครับคุณแจ๊ค
ยิ้มกว้างๆไว้ค่ะแล้วก็
อ่ะพร้อมหนึ่งสองสามเย้
ไม่ได้ค่ะคุณท็อปเพราะว่าเราอยากเชิญแขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่ สวยงามมากนะคะ สุดยอดสวยงาม เริ่มงงว่าเอ๊ะมองกล้องไหนดี
สื่อมวลชนครับกล้องไหน
เป็นเป็นสายค่ะ
ผังที่อยู่บนจอ แอล อี ดี ตอนนี้นะครับ สมมติว่าท่านเริ่มที่โต๊ะสิบเพราะว่า first come first serve นะครับ แล้วก็เดี๋ยวการ business matching การตั้งไปสองแถวบอก staff ของเราก่อนว่าเช็คให้หน่อย information ต่างๆ ให้กับพี่ๆนะครับผม พี่ๆ buyer ของเราแล้วก็เซลโต๊ะพี่ๆ buyer ที่ว่างอยู่ได้เลย โต๊ะไหนก็ได้ แล้วก็ seller ที่นั่นชื่นชอบ buyer ท่านไหนไปโต๊ะนั้นก่อน และเดี๋ยวพอห้านาทีปุ๊บก่อน staff ของเราเนอะจะได้ให้ความรู้แล้วก็บอก direction แล้วนะ ตอนนี้อยากให้ท่านนะครับ เลือกได้เลย ขอผมผมขอนะครับ ให้เขาดาวเริ่มต้นที่
ถ้าเกิดว่าพี่ดูแลนักเรียนอยู่ใช่ไหมคะ นักเรียน
แล้วก็คนดูสามารถขึ้นไปโชว์กับเราได้ด้วยในระหว่างโชว์โชว์เราหนึ่งชั่วโมงเต็มค่ะ ตอนนี้เราแต่งเองร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ เราแต่งเองร้องเองตัดเย็บ
โชว์ของเราหนึ่งรอบอะค่ะ จะมีถึงเก้าโชว์อยู่ในหนึ่งรอบ
ก็พอ ถ้าเป็น
แต่ที่สุดท้ายเราไม่ได้หนักแต่ถ้าเกิด
เหลือเวลาอีกห้าวินาที
ก็เป็นอะไรนะ ค่ะ
สำหรับโต๊ะไหนที่ยังว่างอยู่
สี่แสนพันค่ะ ยินดีตอนนี้ ChatGPT อ่ะถ้า search ในอินเทอร์เน็ตนะคะ Easy Guide คืออะไร เขาจะตอบ ตอนนี้พัฒนา
ค่ะท่านรองมองกลางนะคะหนึ่งค่ะ ท่านรองคะอยากจะให้ท่านรองพูดถึงเป้าหมายหลักของการจัดงาน EEC Travel Mart ในวันนี้หน่อยค่ะว่าเรามีเป้าหมายหลักๆในการจัดงานในพรุ่งนี้ยังไงบ้างอะคะ
ครับ การจัดงาน EEC Travel Mart วันนี้เป็นการผนึกกำลังกัน สาม จังหวัด EEC เขตพัฒนาพื้นที่เศรษฐกิจพิเศษ หรือกลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกหนึ่งชลบุรีระยองฉะเชิงเทราในการที่จะ ส่งเสริมในส่วนของการท่องเที่ยวภายในประเทศให้ เติบโตขึ้นนะครับ โดยการเชิญผู้ประกอบการจากทุกภาค ทั้งผู้ประกอบการนำเที่ยวทั้งท่องเที่ยวในไทย ให้มารู้จักกับผู้ประกอบการท่องเที่ยวในเขตพื้นที่ของ สาม จังหวัดเรา เพื่อเป็นการกระตุ้นให้เกิดการการท่องไทยเที่ยวไทย สร้างรายได้ให้เกิดทางด้านภาคการท่องเที่ยวให้เกิดขึ้นสิ่งที่คาดหวังวันนี้นอกเหนือจากผลประกอบการเจรจาทางด้านการค้าในเจรจาทางด้านการท่องเที่ยว แต่ที่ต้องการมุ่งหวังจริงๆให้เกิดความ connection ในเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างกัน ในการที่จะเชื่อมโยงการท่องเที่ยวของประเทศไทยให้เกิด ประสิทธิภาพมีประสิทธิผลสร้างรายได้ให้เกิดขึ้นในประเทศให้เพิ่มมากขึ้นครับ นั่นคือความมุ่งหวังจริงๆของงานนี้ที่จะทำให้ สร้างเครือข่ายความสัมพันธ์ ซึ่งวันนี้ก็มีผู้ประกอบการทั้งจากหลายภาคนะครับ เมื่อสักครู่ผมได้คุยกับท่านนายกสมาคมท่องเที่ยวภายในประเทศในของจังหวัดสงขลาวันนี้ก็พาผู้ประกอบการมาทั้งหมด สิบหก บริษัท เพราะว่าก็ก็ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจว่าเออทางกลุ่มจังหวัด EEC ภาคตะวันออกหนึ่งเนี่ยสามารถจัดงานนี้ขึ้นมาได้ ซึ่งเราเองก็ดีใจแล้วก็เป็นการจัดงานครั้งแรกของเราที่เราก็มุ่งหวังว่าจะให้เกิดผลประโยชน์ อย่างน้อยก็เป็นรายได้ในการจัดการเจรจา เรื่องของการท่องเที่ยวระหว่างกันนะครับ ก็จะเป็นผลประโยชน์ซึ่งจะเกิดขึ้น กับทั้งผู้ประกอบการภายในพื้นที่เรา ซึ่งจะส่งผลไปถึงเศรษฐกิจโดยรวมถ้าเกิดการท่องเที่ยวเกิดขึ้นมาได้จริงๆครับ
ขออนุญาตนะ